สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมปีนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างสวนสัตว์กันต่อนั่นเองนี่ผมได้สร้างสวนกดไว้กรงแรกผมจะสร้างเป็นยีราฟกรงที่สองยังไม่รู้นะว่า จะเป็นสัตว์อะไรขออภัยในเสียงรบกวนด้วยละกัน นี่พูดอย่างเร็ว เนี่ยครับเนี่ยครับอ่ะ ต้นไม้ของผมจะสร้างต้นไม้ไว้เยอะๆนะยีราฟกินต้นไม้ยีราฟกินต้นไม้ใช่ ใช่ใช่ <laughs> โอ้ยต่อโอ้ยแค่นี้แม่งก็รกแล้วไม่น่าสร้างกรงเล็กเลย นะครับ เพราะไอ้ฝั่งตัวเฮ่นั่นแหละ ดูดิดอกไม้บานมันนี่เลย นี่ยีราฟเรา แดกได้ไหม แดกไม่ได้ก็มาแดกกรงตัวเฮ่ก่อนนะลูก โอเคประมาณสัก4ตัวพอ โอเค นะ ส่วนกรงนี้ขอตกแต่งก่อนตกแต่งก็คือเราจะใส่ต้นไม้เข้าไป เสีย ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะแต่เราก็พูดดังนั่นแหละเราจะไม่ให้ใครได้ยินทั้งนั้นเพราะกูรำคาญเยอะ ทุย เร็วๆเหอะโหผมช้ามากเลยแต่กรงนี้ไม่รู้มันจะยาวหรือเล็กนะ เพราะผมดูมานี่มันเล็กมาก เลยอะ มา โอ้ย เสียงก็หายไปเลย นี่โอ้ไม่ได้ไม่ได้ครับมันอยู่กรงใกล้กรงยีราฟเกินครับ นะครับ ครับเนี่ยครับนี่ ตัวนี้นี่เราขอไปหาแป๊บหนึ่งขอใช้ ครับได้แล้วสิงโต สิงโตครับสิงโต นะครับสิงโตเหมาะไหม นะครับไม่มีตัวเมีย ให้ได้ลูกเลย <laughs> มาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยคลิปนี้นี่แม่งอย่างสั้นโอ้โหแป๊บเดียว